วันนี้เราอยู่ที่เดอะบรีซกลางกรุง ตามมาเลยค่ะ ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ ที่นี่ที่คาเฟ่ที่นี่เนี่ยจะใช้ไม้ไผ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นกำแพงเนาะแล้วก็ใช้ตกแต่งใช้ไม้ไผ่ลำโดยส่วนใหญ่ในการตกแต่งนะคะ อย่างไม้ไผ่อย่างเงี้ยที่อยู่ outdoor อยู่ข้างนอกอะนะคะ ซึ่งโดนแดดโดนฝนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า จริงๆก็ไม่ถูก ไม่ถูกวิธีการ ถ้าจะให้เอาไม้ไผ่เนี่ยอยู่นานๆ ต้องทำอีกแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะคะ ลองทักทายมาแล้วกดไลค์กดแชร์มา เดี๋ยวเล็กจะบอกให้ค่ะว่าถ้าไม้ไผ่แบบเนี้ยเราใช้อยู่ outdoor หรืออยู่ข้างนอกกลางแดดกลางฝนน่ะทำยังไงจะอยู่ได้เป็นสิบปี วิธีการแบบเนี้ย อาจจะไม่ถูกต้องเลยทีเดียว แต่ว่าคนก็ไม่ไม่รู้หลักการใช่ไหมคะ ก็จะเอาไม้ไผ่เนี่ยอ้ามาทำมาดูสวยงาม แต่แล้วเนี่ยพอมันอยู่ไม่ทนมันจะถูกการเปลี่ยนบ่อยๆ เดี๋ยวคนจะว่าเอ๊ะไม้ไผ่ไม่ทนจริงๆเนี่ย ที่ Thailand Bamboo ทำนะคะ เราจะอยู่ได้ เอาง่ายๆเลยที่แบบไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะคะห้าปีก็ยังอยู่ได้ บางที่ก็เป็นสิบปีก็ยังอยู่ได้ แต่มันจะใช้เทคนิคและใช้วิธีการทำยังไงไม่ให้ไม้ไผ่มันไปเร็วเร็วกว่าที่ที่เราควรจะไปนะคะ ควรควรจะให้มันอยู่นานๆหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็ดูรอบๆนะคะ ที่นี่เองเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ตัวของเอ่อกำแพงเนาะก็จะมีฝ้า ฝ้าไม้ไผ่ ที่นี่เนี่ยนะคะเขาจะใช้ ไม้ไผ่สับฝ้านะคะ เอามาผูกเป็นเป็นฝ้าเนาะ ถ้าถามถึงรูปแบบงานเนี่ย จริงๆมันสามารถทำให้สวยกว่านี้ได้ แน่นอนมันก็ใช้เทคนิคอีกเหมือนกันละค่ะ จริงๆหลายๆท่านอะที่เลือกใช้ Thailand Bamboo ในงานก่อสร้างหรือใช้ไม้ไผ่เนี่ยนะคะ มันก็จะมีวิธีการที่ทำให้มันสวยงาม วิธีการที่ทำให้มันเขาเรียกอะไร เรียบหรูได้ ด้วยการลงรายละเอียดกับเลือกตัววัสดุอ่าแต่ต้องขอชมที่นี่นะคะว่าเอาไม้ไผ่มาใช้ได้ลงตัวสวยงาม เห็นด้านหน้าแล้วเนี่ยอยากเข้ามาเลยเชียวค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟนะคะ แล้วก็ไปกินเค้กและไปดูบรรยากาศที่แบบ so cool น่ารักน่ารักกันค่ะ ไปกันเลย
Butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
หลังจากที่เรา survey กันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือถนนอ่อนนุชพัฒนาการนะคะ ก็เป็นร้านกาแฟที่แบบน่ารักแล้วก็ต้องบอกว่าแน่นอนมาที่ lekbamboo ใช่ไหมคะ ก็ต้องมีไม้ไผ่ วันนี้เราจะเห็นไม้ไผ่เนี่ยเราใช้ทั้งไม้ไผ่ใหญ่ไม้ไผ่เล็กเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ไผ่สามารถที่จะมาใช้ได้หลากหลายแล้วมันบวกกับความเป็นธรรมชาติ มันทำให้สถานที่เนี่ยสะดุดตา แล้วก็ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรุงเทพนะคะ แต่ว่าพอมีไม้ไผ่เข้ามาเนี่ยมันทำให้บรรยากาศเหมือนกับต่างจังหวัดนะคะ แล้วมันทำให้บรรยากาศซอฟต์ลงดูธรรมชาติมากขึ้นนะวันนี้ lekbamboo นะคะ ก็พามาที่บรรยากาศไม้ไผ่อีกรูปแบบหนึ่งเนาะก็จะพาไปอย่างเงี้ยหลาย ๆ ที่นะคะ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องบอกว่า สิบ เต็ม สิบ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ดูว่าเล็กจะพาไปดูไม้ไผ่ที่ไหนอีก อาจจะไม้ไผ่ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็ถ้าใครสงสัยหรืออยากได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับไม้ไผ่นะคะ สอบถามมาได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย
Giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.